สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เรามาทบทวนหัวข้อใหม่ในเรื่องของภูมิปัญญาไทย ตอน ตัวอย่างภูมิปัญญาไทยที่มีอิทธิพลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยค่ะ ภูมิปัญญาไทยก็คือความรู้ความสามารถและทักษะของคนไทยที่เกิดจากการสะสมประสบการณ์ โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ เลือกสรร ปรับปรุง พัฒนา และถ่ายทอดออกมาเป็นอย่างดี เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหา และการพัฒนาวิถีชีวิตของคนไทยให้เหมาะสมกับทุกยุคทุกสมัยค่ะ เช่นการนำผักมาประกอบเป็นอาหาร ทำยารักษาโรค จักสานทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ หรือแม้กระทั่งถักทอเป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้สอยค่ะ และภูมิปัญญาไทยที่มีอิทธิพลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยนั้น จะแบ่งเป็น สาม ด้านด้วยกันค่ะ หนึ่ง การเมืองการปกครอง สอง คติความเชื่อ และ สาม การดำเนินชีวิต ไปติดตามหัวข้อที่หนึ่งกันเลย เรื่องของการเมืองการปกครองค่ะ ในฐานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย พระมหากษัตริย์จะอยู่ในฐานะของผู้ปกครอง ควบคุมดูแลผู้ที่อยู่ภายใต้อำนาจการปกครองให้อยู่อย่างปกติสุขค่ะ ในสมัยสุโขทัย สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ถูกสร้างให้ดำรงในฐานะเป็นเหมือนกับบิดาปกครองบุตร และดำรงในฐานะเป็นธรรมราชา ผู้ปกครองอาณาจักรด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ในสมัยอยุธยา หลักการสมมุติเทพของเขมรก็ได้เข้ามามีอิทธิพล ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของอยุธยาดำรงฐานะเป็นสมมุติเทพ มีอำนาจสูงสุด เป็นเจ้าชีวิตเหนือชีวิตของไพร่ฟ้าแผ่นดิน ซึ่งประชาชนจะต้องให้ความเคารพนับถือค่ะ และในสมัยรัตนโกสินทร์ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังดำรงฐานะเป็นสมมุติเทพอยู่นะคะ แต่จะอยู่ในฐานะของธรรมราชา ผู้ปกครองประเทศด้วยหลักธรรม และเมื่อประเทศไทยปรับปรุงประเทศเข้าสู่ความทันสมัย สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้เพิ่มบทบาททางสังคม ก็คือมีบทบาทในการเป็นสถาบันที่ก้าวทันโลก นำพาประเทศสู่ความทันสมัยค่ะ ระบบการเกณฑ์แรงงานเกิดขึ้นจากการพัฒนาของชุมชนที่มีราษฎรเข้ามาอาศัยรวมกันเป็นจำนวนมาก ผู้ปกครองจึงคิดค้นระบบการควบคุมแรงงานให้ได้ประโยชน์แก่ชุมชนและรัฐมากที่สุด จึงเกิดเป็นระบบการควบคุมแรงงานที่เรียกว่าระบบไพร่นั่นเองค่ะ ในสมัยสุโขทัยปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกและได้กล่าวถึงกลุ่มคนที่เรียกว่าไพร่ ต่อมาในสมัยอยุธยาระบบไพร่ก็ขยายตัวขึ้นมาก การเกณฑ์แรงงานไพร่จึงมีการรัดกุมขึ้นมากค่ะ โดยกำหนดให้ไพร่จะต้องสังกัดมูลนาย กำหนดเวลาการเกณฑ์แรงงานอย่างชัดเจน ก็คือการเข้าเกณฑ์แรงงานหนึ่งเดือน และอยู่กับครอบครัวหนึ่งเดือนค่ะ ในสมัยธนบุรี ผลจากการเสียกรุงทำให้ขาดแคลนแรงงานเป็นอย่างมาก จึงมีการสักเหล็กไพร่เพื่อให้เกิดการควบคุมแรงงานได้อย่างง่าย และในสมัยรัตนโกสินทร์ก็มีการผ่อนปรนการเกณฑ์แรงงานไพร่ลง และระบบไพร่ก็สิ้นสุดในสมัยรัชกาลที่ห้า และหลังจากนั้นระบบการเกณฑ์ทหารแบบตะวันตกก็เข้ามาแทนที่ระบบไพร่ค่ะ และหัวข้อที่สอง คติความเชื่อ ด้านคติความเชื่อ ในสังคมไทย ภูมิปัญญาด้านความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อคนไทยจะมีอยู่สองความเชื่อด้วยกันค่ะ นั่นก็คือคติความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ และคติความเชื่อในพระพุทธศาสนาค่ะ คติความเชื่อเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นคติความเชื่อที่สำคัญที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ที่มนุษย์ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งคนไทยนับถือภูตผีปีศาจก่อนจะนับถือพระพุทธศาสนา เช่น การกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนต้องการ คติความเชื่อในพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านาน พระพุทธศาสนาทำให้คนไทยมีกรอบความคิดและโลกทัศน์ที่เป็นไปตามคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา เช่น นิสัยโอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณา ไม่นิยมความรุนแรง หรือมองโลกในแง่ดี และหัวข้อสุดท้าย การดำเนินชีวิต ด้านการดำเนินชีวิต การตั้งถิ่นฐานบ้านเมือง การตั้งชุมชน เป็นปรากฏการณ์ในด้านพัฒนาการทางสังคมของคนไทย ซึ่งคนไทยเลือกตั้งถิ่นฐานบริเวณที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ในสภาพแวดล้อมของแต่ละท้องถิ่น เช่น การตั้งถิ่นฐานในเขตที่ราบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่ราบภาคกลางตอนบน คนไทยจะเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่สูง ใกล้กับแหล่งแม่น้ำ คนไทยที่ตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำในภาคกลางตอนล่าง มักจะเลือกตั้งถิ่นฐานบริเวณตามริมฝั่งแม่น้ำ เพราะเหมาะสมแก่การอยู่อาศัย มีความปลอดภัย มีสถานที่ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ ที่ราบลุ่มเหมาะแก่การเพาะปลูก และมีการคมนาคมติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวก ระบบการจัดการน้ำเป็นภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นในดินแดนไทยที่มีมาตั้งแต่มีการตั้งถิ่นฐานบ้านเมือง ดังที่ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีตามชุมชนโบราณขนาดใหญ่หลายแห่ง มีการขุดคูน้ำและแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ป้องกันข้าศึกศัตรู และยังเป็นแหล่งอาหารให้แก่ประชากรในชุมชนอีกด้วยค่ะ เช่นในสมัยสุโขทัย การจัดระบบน้ำ ทำนพพระร่วง หรือว่าสฤษดิ์พงษ์ซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำและเก็บกักน้ำที่สำคัญ ส่วนแหล่งรับน้ำที่สำคัญเป็นอันดับสุดท้ายก็คือบ่อน้ำและสระน้ำขนาดเล็ก ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในตัวเมืองสุโขทัยค่ะ การรักษาโรค คนไทยได้นำพืชต่างๆ มาผ่านกระบวนการรักษาโรคอย่างเป็นระบบมานานแล้ว เช่น สมัยทวารวดี นักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานที่เป็นหินบด ซึ่งอาจจะมีหน้าที่ในการบดเครื่องยาเพื่อผสมยา ซึ่งต่อมาสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ได้ปรากฏหลักฐานโบราณสถาน อาโรคยาศาลา ซึ่งเป็นสถานที่ในการรักษาโรค และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็มีการเก็บรวบรวมสมุนไพรไทยไว้เป็นตำรายาค่ะ การประดิษฐ์เครื่องปั้นดินเผา นับว่าเป็นภูมิปัญญาไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และมีหลักฐานที่เด่นชัดได้แก่ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เช่นเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เครื่องปั้นดินเผาสมัยสุโขทัยนั้น มีการผลิตกันอย่างแพร่หลาย และเป็นสินค้าที่สำคัญ การผลิตเครื่องปั้นดินเผามีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน มีหลายชุมชนที่ยังสืบทอดอาชีพนี้อยู่ เช่น เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมา เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี มีการแกะสลักลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองอย่างสวยงาม เครื่องปั้นดินเผาสามโคก จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นแหล่งเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วค่ะ การประดิษฐ์เครื่องจักสาน คนไทยเรารู้จักการนำวัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากิน เช่น เครื่องมือจับปลา ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ เครื่องมือในการเกษตร เครื่องจักสานที่รู้จักกันได้แก่ เครื่องจักสานย่าลิเภา ซึ่งเป็นงานฝีมือชั้นสูง ที่นิยมกันในหมู่เจ้านายในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองนครศรีธรรมราช จัดว่าเป็นงานศิลปะหัตถกรรมที่มีความละเอียดปราณีตที่สุดเลยค่ะ การสร้างเครื่องมือเครื่องใช้จากโลหะ เครื่องมือเครื่องใช้โลหะที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนไทยได้แก่ เครื่องมือที่เป็นโลหะสำริดและก็เหล็กค่ะ เช่น การค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำด้วยสำริดที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง พบเครื่องประดับและก็อาวุธที่ทำมาจากสำริด ในสมัยสุโขทัยได้ค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้และก็อาวุธที่ผลิตมาจากเหล็กค่ะ และได้มีการค้นพบแหล่งแร่โลหะประเภทอื่นๆใกล้เมืองสุโขทัย เช่น แร่ดีบุก ทองแดง และนอกจากนั้นยังนำโลหะสำริดมาหล่อพระพุทธรูป ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยอีกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูสายขอลาไปก่อน และติดตามคลิปต่อไปในเรื่องของภูมิปัญญาไทย ในตอนแนวทางในการนำภูมิปัญญาไทยไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ